เข้าไปห้าสิบแล้วนะ
โอ้ ใช้คำว่าหนังหน้าเลยเหรอ
มึงอย่ามาปากเสียกู
นี่เอกชัยนะเนี่ย
ทำไม ด่าไม่ทันนะสิ
แม่นอมชอบเลย
คงเข้าใจผิด กันแล้วคุณพี่หนูยังไม่มีลูกผัว ก็เพราะผู้ชายส่วนใหญ่มันชั่ว แม่จึงต้องกลัวไว้ก่อน
รู้ได้ไงเจ้ากินถั่ว
แม้คำก็ดำสองคำมึงก็ด่าแม้คำก็ดำสองคำมึงก็ด่าเก่งจริงนะเพราะหน้า ตัวเมีย
โอ้ย
เอาเองเอาเอง
พวกกู
เออแต่พวกจ้ามันยังไม่เข้าข้างกันเลย
เพราะมันบัดซบ ปากเสีย จึงไม่มีเมียรวมหมอนถึงเราจะดำมันเป็นของธรรมดาถึงกูจะดำมันเป็นของธรรมดาแล้วมึงหากูมาทำไม
เอ๊ะแล้วมึงหาแล้วกูมาทำไม แล้วมึงหาก็หามาก็ดีแล้วจะได้มีนางเอกเล่นไง
คำก็ดำสองคำก็ดำมึงไม่ไปหานางเอกขาวๆมาคู่กับมึงบ้างอะฮะ
ดีนะกูหันไม่ทัน
มึงอย่าพูดนอกเรื่องอย่าเล่นนอกเรื่อง เถียงกูเฉพาะในเรื่อง
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเอาน้องยีนไวหวานเป็นนางเอกคู่กับมึงเลยนะ กูไม่เล่น
เอาล่ะถ้าพรุ่งนี้เอาน้องยีนไวยหวานมาเป็นนางเอกคู่เอกชัยนะพระเอกก็เหมือนจะสูงนางเอกโคตรเตี้ยลูกออกมากูว่าสอยมะเขือแดก
ถึงเราจะดำมันเป็นของธรรมดาแล้วมึงหากูมาทำไม มึงเองก็ชอบหรือจะตอบไม่ใช่ทำเป็นยักย้ายหยอกย้อน หรือถือว่าเป็นหัวหน้าตัวแค่นี้หรือถือว่าเป็นหัวหน้าตัวแค่นี้
ทำไม
โธ่เอ้ย ไอ้เตี้ย
โอ้โห ย้ำซะด้วย
เตี้ย
ขออีกสักทีได้ไหม
หมูตาย
โอ้โห เอาเองเอาเอง
ปากดีนะอีนางผู้หญิง ปากดีอย่างมึงเนี่ย กูฟันปากมาหลายคนเลย
ฮะ ฟันปากเลยเหรอ
โหดว่ะพระเอกคณะเนี่ย
แต่ก่อนที่กูจะฟันมึงเนี่ย ก่อนที่กูจะฟันปากมึงเนี่ย กูอยากจะรู้สักนิด ผู้หญิงปากดีอย่างมึงเนี่ยมึงน้ำได้กันวะ
ตายแล้วพี่ ทุเรศสุภาพบุรุษอะไรก็ไม่รู้พูดจากับกุลสตรีเฮ้ย อีนางผู้หญิงกูอยากจะรู้นะมึงน่ะมีนามอะไรกันวะ ตายตายนี่พ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ยฉันอยากจะบอกให้นะพูดจากับผู้หญิงเขาแบบเนี้ยพูดจาไม่ไพเราะผู้หญิงที่ไหนเขาอยากจะคุยด้วยถ้าอยากจะรู้ชื่อฉันก็ต้องพูดปะปะ
มันยั่วกู
เปาะเปาะ
อ่อนๆนะเป็นไหม
คนอย่างกูอ่อนไม่เป็นแข็งทั้งคืน
อะไรแข็งอ่ะ
อะไร
มึงว่าอะไรอ่ะ
หรือพระองค์คิดเหมือนกับกระหม่อมคิดไหมล่ะ
เออมึงคิดว่ายังไงเนี่ย
ก็ใจแข็งพระองค์นี่ไง
กูเรื่องไอ้นั่น
ไม่เหมือน
อะไรพระองค์คิดมากกว่าพระองค์ก้าวกระหม่อมอีกเหรอ
ต้องพูดปะปะ
เอาไงดีวะ
พระองค์โบราณเขาว่าผู้หญิงต้องเอาน้ำเย็นเขาลูบพูดเพราะๆเดี๋ยวก็อ่อน
คชสิงห์เป็นคนที่ เป็นคนที่ดุพูดจากระโชกโฮกห้าจะให้กูไปพูดไพเราะอ่อนหวานกับมันกูทำไม่ได้
ลองดูลองดู
แล้วผู้หญิงอย่างนี้ด้วยพระองค์ถ้ามันอ่อนแล้วพระองค์จะได้รู้ชื่อหรือพระยาค่ะ
มึงจะให้กูเสแสร้งเหรอ
นั่นน่ะสิ เสแสร้งแกล้งทำไง
เดียวเอง
มันยากนะ
นิดเดียวจะทำได้ไหมจ๊ะ
กูกลัวเรื่องไม่เดินหน้าเนี่ยกูต้องแกล้งทำ
เอาเร็วๆ อากาศมันหนาว
ประธานโทษนะครับคุณผู้หญิง เออไม่ทราบว่าวันนี้คุณมาแสดงในทองเรื่องนี้ คุณมีนามว่าอะไรครับ
อ๋อ อยากจะรู้ชื่อแม่เหรอลูก
ใจเย็นเข้าไว้
เสแสร้งแกล้งทำพระองค์เออ
โอ้ ยว่านอนสอนง่าย จะได้โตโตเร็วๆ ถ้าอยากจะรู้ชื่อฉัน ฉันก็จะบอกให้เอาบุญ ฉันเองนอสอนางสาว จุรีพรค่ะ ฮะ
ดู ชื่อคนตายมีเป็นร้อยมาตั้ง
นั่นน่ะสิ
ชื่ออีพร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 อืมทุเรศ